สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกประธานพระคติธรรมเพื่อรลึกถึงคุณพระรัตนตรัยให้ปฏิบัติดีปฏิบัติตชอบในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช2567ดิถีวิสาขบูชาคลายดิถีประสูตรัสรู้และปรินิพานของสมเด็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีคำรบหนึ่งควรได้พุทธบริษัททั้งหลายจับได้พร้อมเรียงกันบำเป็นบุญยกิริยาพระธรรมสักการบบชาพระรัชนรารัยเป็นกรณีพิเศษสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ ราจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองและทรงถึงพร้อมด้วยพระมาหากรุณาคุณสั่งสอนเวนัยสัตว์ให้บรรลุถึงสุขประโยชน์ตามควรแก่ธรรม,มาดยธรรมปฏิบัติได้ทั้งนี้ก็ด้วยพระปัญญาคุณจึงควรที่สาธุชนทั้งหลาย จากได้มุ่งมั่นเจริญไตรจกขาตามรอยพระบาทของพระบรมศา,ศาสดาเพื่อความสมบูรณ์พร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาบนวิถีแห่งอริยมรรคขอจงย่าประมาทมัวเมาเผลอปล่อยเวลาในชีวิตให้ล่วงผ่านไป ล่าได้โดยปราศจากอบรมเจริญไตรสิกขาหามแต่ควรตระหนักไว้เสมอว่าชีวิตมนุษย์เป็นของน้อยมรณะภัยอาจมาถึงได้ทุกขนักไม่จํากัดเฉพาะแต่เมื่อถึงวัยแก่เท่าแต่เท่านั้นถ้าปล่อยขณะ ให้ผ่านไปโดยปราศจากศีลสมาธิและปัญญาชีวิตนี้ก็นับว่าไร้ค่าน่าเสียดายเพราะฉะนั้นการระลึกถึงความตายหรือการเจริญมรณสติจึงนับเป็นมงคลเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ มิชัยเรื่องหน้าหดถูเศร้าหมองหากแต่เป็นเครื่องช่วยระงับความโลภความโกรธและความหลงให้สงบลงทั้งยังช่วยปลุกเร้าจิตใจให้เบิกบานหานกล้าที่จะบำเพ็ญคุณความดียิ่งยิ่งขึ้นไป <S <S เมื่อบุคคล รู้จักปล่อยวางการยึดถือสิ่งทั้งปวงว่าเป็นตัวเราเป็นของเราบุคคลน,นั้นย่อมประสบสันติในใจตนเองและย่อมแผ่ขยายอนุภาพไปเพื่อโูนสันติภาพในครอบครัวชุมชนและประเทศชาติต่อไป ดิถีวิสากบูชาปีนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนตั้งบณิธานให้แน่วแน่ในอันที่จะพัฒนาตนเองตามหลักไตรสิกขาให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเปิดโอกาสให้จันติสุขที่แท้จริงมาสถิตในจิตใจ,จตนและสังคมสมด้วยพระพุทธานุสาสนีที่ว่าการทั้งหลายย่อมล่วงไปราตรีทั้งหลายย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปบุคคล เมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะก็พึงละอามิสในโลกเสียมุ่งสันติเถิดจิรังติธาตุจัตธรรมโมรมเมโวนตุสคารวาขอพระจัตธรรมต้องดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนานและขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความเคารพในพระธรรมนั้นเถิน